จากที่สี่มีนาเคยทำคลิปเกี่ยวกับพระกรุวัดพลับเอาไว้ก็มักจะมีคำถามและข้อสงสัยเกี่ยวกับผู้สร้างพระกรุวัดพลับว่าจริงๆแล้วท่านใดเป็นผู้สร้างสี่มีนาเคยอ่านบทความและบทวิเคราะห์เก่าๆจากหนังสือลานโพฉบับพิเศษจะเล่าเท่าที่พอจำได้นะครับแล้วก็ขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าสี่มีนาไม่ได้จะสรุปและไม่มีคำตอบสุดท้ายในสิ่งที่ไม่มีข้อเท็จจริงในมือครับซึ่งความเชื่อและความคิดเห็นของแต่ละท่านก็อาจจะแตกต่างกันออกไปและแน่นอนนะครับอย่าลืมว่าแต่ละคนก็เชื่อว่าข้อมูลในมือของตัวเองถูกต้องกว่าเสมอครับ สวัสดีครับเพื่อนๆขอบคุณที่กดเข้ามารับชมคลิปของสี่มีนาครับเมื่อเราพูดถึงพระกรุวัดพลับคำที่คนส่วนใหญ่อาจจะนึกถึงอยู่ในหัวก็คือสมเด็จสังฆราชสุกไก่เถื่อนนึกถึงชื่อของวัดพลับนึกถึงพระสงฆ์ผู้เป็นอาจารย์ท่านหนึ่งของสมเด็จพุฒาจารย์โตนึกถึงพระสมเด็จอรหังนึกถึงวัดมหาธาตุก็ตามบางคนก็อาจจะนึกไปถึงชื่อของหลวงตาจันหรือนึกถึงวัดโค้งก็น่าจะมีนะครับซึ่งพระกรุวัดพลับและพระกรุวัดโค้งนั้นมีความละม้ายคล้ายคลึงหรือจะเรียกว่าทั้งพุทธศิลป์การสร้างรวมถึงส่วนผสมเนื้อพระนั้นเหมือนกันก็คงจะไม่ผิดไปจากนี้เท่าไหร่ครับและยังอาจตามมาด้วยคำถามอีกมากมายและสำหรับสีเมียนะจะถามว่าใครเป็นผู้สร้างพระกรุวัดพลับก็คงต้องตอบว่าไม่ทราบหรอกครับเกิดไม่ทันและไม่เคยได้อ่านบันทึกการสร้างพระครับบันทึกการสร้างนะครับไม่เอาเรื่องเล่าเพราะต่างคนที่เล่าเอาไว้ก็เล่าต่างแบบกันออกไปครับ เบื้องต้นณปัจจุบันเราก็คงต้องบอกว่าเราไม่ได้มีบันทึกหรือไม่ได้ค้นพบหลักฐานที่ชัดเจนว่าใครเป็นผู้สร้างรวมไปถึงสร้างไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับทั้งหมดที่เรารู้และเชื่ออยู่บนพื้นฐานของการสันนิษฐานจากข้อมูลแวดล้อมทั้งหมดที่มีข้อสันนิษฐานแรกก็คือสมเด็จสังฆราชสุกไก่เถื่อนเป็นผู้สร้างและปลุกเสกสันนิษฐานจากการที่ท่านได้จำพรรษาณวัดพลับนานถึงสามสิบแปดปีคือในช่วงปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า จนถึงปีพศสองพันสามร้อยหกสิบสามครับเมื่อสร้างเสร็จก็ได้นำไปบรรจุไว้ในเจดีย์อีกส่วนหนึ่งนำไปบรรจุไว้ที่วัดโค้งส่วนท่านใดเป็นผู้นำหรือสั่งให้นำพระเครื่องจากกรุงเทพหรือธนบุรีในสมัยนั้นไปจนถึงจังหวัดอุทัยธานีก็ไม่ได้มีข้อสรุปที่ชัดเจนซึ่งต้องคิดเผื่อไว้ด้วยนะครับว่าพระกรุวัดโค้งที่พบนั้นมีจำนวนไม่ได้น้อยการนำพระเครื่องจากธนบุรีไปอุทัยธานีคงต้องเรียกว่าขนย้ายกันเป็นเรื่องเป็นราวทีเดียวเลยครับ ส่วนข้อสันนิษฐานที่สองก็คือขรัวตาจันหรือหลวงตาจันพระภิกษุชาวเขมรในขณะนั้นที่จำพรรษาอยู่ที่วัดพลับเป็นผู้สร้างครับด้วยความที่ท่านเป็นพระลูกวัดซึ่งอาจจะมีส่วนช่วยสมเด็จสุขในการสร้างพระสมเด็จอรหังจึงได้สร้างพระกรุวัดพลับขึ้นมาซึ่งพระเครื่องที่ขรัวตาจันท่านสร้างนั้นส่วนหนึ่งเก็บไว้ที่วัดพลับครับและอีกส่วนหนึ่งได้นำไปบรรจุไว้ที่วัดโค้งซึ่งในข้อนี้ก็อาจจะขัดกับข้อความเชื่อที่ว่าพระสมเด็จอรหังนั้นถูกสร้างขึ้นในขณะที่สมเด็จสุขท่านสถิตณวัดมหาธาตุ ยังมีประเด็นที่สามเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับคือขรัวตาจันวัดโค้งพระภิกษุชาวพม่าเป็นผู้สร้างไว้ครับส่วนขรัวตาจันวัดพลับที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้นั้นเป็นพระภิกษุชาวเขมรซึ่งข้อมูลทั้งหมดนั้นเป็นเพียงเรื่องบอกเล่าสืบต่อกันมาไม่ได้มีบันทึกไม่ได้มีหลักฐานใดๆหรืออย่างน้อยก็ไม่ได้มีข้อมูลปรากฏออกมาอย่างเป็นทางการครับยังมีข้อสันนิษฐานที่สี่ ห้า หกรวมไปถึงการวิเคราะห์จากข้อมูลและเรื่องเล่าเก่าๆเพิ่มเติมอย่างเช่นคนรุ่นก่อนจะเรียกพระกรุวัดพลับว่าพระสมเด็จวัดพลับดังนั้นผู้สร้างก็น่าจะเป็นชั้นสมเด็จรวมถึงเนื้อพระก็มีความคล้ายคลึงกับพระเครื่องของพระวัดระฆังและบางขุนพรหมอย่างมากอันทำให้เชื่อได้ว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องกันแต่เรื่องเล่ารวมถึงสิ่งที่เป็นมาตรฐานของความเชื่อที่คนส่วนใหญ่ถูกทำให้เชื่อนะครับก็ไม่ได้แปลว่าต้องจริงเสมอไปจนถึงอาจจะไม่เคยจริงเลยก็เป็นไปได้โดยเฉพาะในบางวงการครับ จนถึงทุกวันนี้แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆได้พบพระกรุวัดพลับสักองค์ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จสังฆราชสุขไกเทือนหรือขรัวตาจันไม่ว่าจะเป็นวัดพลับหรือวัดโค้งหรือไม่ว่าข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือประสบการณ์จากผู้ที่เคยอาราธนาพุทธคุณติดตัวและเล่าขานต่อมาจนถึงทุกวันนี้ครับใดๆก็สุดแล้วแต่จะพิจารณาตามชุดข้อมูลที่แต่ละคนมีแต่สำหรับสี่มีนาจะขออนุญาตใช้ข้อมูลจากสันนิษฐานแรกก็คือพระกรุวัดพลับสร้างโดยสมเด็จสังฆราชสุขไกเถื่อนตามที่คนส่วนมากเข้าใจเพื่อที่จะได้เข้าใจง่ายและการพิจารณาเราก็ดูจากศิลปะพิมพ์ทรงพิจารณาธรรมชาติประเมินอายุส่วนพาณิชย์ก็ว่ากันที่พิมพ์พิมพ์ไม่ตรงตำหนิไม่ครบอย่างอื่นก็ไม่ส่องก็เป็นไปตามนั้นครับ สำหรับพุทธศิลป์ของพระกรุวัดพลับเรายึดพิมพ์ไม่ได้นะครับหนังสือเก่าๆนักสะสมพระแท้ต่างก็รู้กันดีว่าพระกรุวัดพลับรวมไปถึงพระเก่าอย่างพระสมเด็จหรือลึกไปกว่านั้นก็ตามถ้าจะหาพระแท้เรายึดพิมพ์ไม่ได้ทั้งประวัติการสร้างผู้สร้างรวมไปถึงการบรรจุกรุยังไม่มีอะไรชัดเจนเลยจะมีแค่พิมพ์และตำหนิเท่านั้นที่ชัดเจนเป็นมาตรฐาน ไม่สงสัยกันเหรอครับ ส่วนการตั้งชื่อพิมพ์พระกรุวัดพลับนั้น ตั้งตามลักษณะเฉพาะจากพระในมือของกลุ่มคนที่ตั้งชื่อไว้ให้เราศึกษา ใครที่เคยศึกษาแรกๆก็น่าจะคิดเหมือนสี่มีนาว่าเข้าใจยากและงงครับ เพราะว่าลักษณะขององค์พระแยกพิมพ์ได้ไม่ค่อยขาด มีใหญ่มีเล็กมีลึกมีตื้น หรือบางพิมพ์อาจจะเรียกได้สองหรือสามชื่อก็ยังเป็นไปได้เลยนะครับ ดังนั้นสำหรับพระแท้ที่พิมพ์ต้องตรงมีจริงๆได้เหรอครับ ถ้าเพื่อนๆพบหรือกำลังเช็คพระกรุวัดพลับในมือ วิธีเช็คก็คือเช็คการเปลี่ยนสภาพตามอายุไม่ยากครับ เริ่มต้นเวลาเช็คเนื้อพระเราเช็คที่ความแห้งนวลเลยนะครับ มองไกลจะแห้งส่องใกล้จะฉ่ำโดยรวมจะดูนวลตา สิ่งเดียวที่ต้องมีในพระกรุวัดพลับทุกทุกองค์ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์อะไรออกวัดไหนบรรจุกรุที่ไหนก็ตามนั่นคือการผ่านอายุของพระเนื้อผงประมาณ สองร้อย ปี หรือเรียกว่ามีธรรมชาติมีชั้นผิว สองร้อย ปีอยู่บนองค์พระครับ โดยประเมินบวกลบกับสภาพการอยู่การเก็บและการผ่านอายุ และสิ่งที่ทำงานกับองค์พระมาตลอดช่วง สองร้อย ปีก็คืออากาศร้อนเย็นชื้นแห้งตกผลึกก็คือการออกซิเดชันสะสมตัวเป็นชั้นผิวหรือเปลือกผิวมาตลอดช่วงอายุนั่นเองครับ เมื่อเนื้อพระมีชั้นผิวคลุมก็จะเข้าหลักที่เพื่อนๆจะต้องเห็นความแห้งจากการตกผลึกส่องแล้วเห็นความฉ่ำจากธรรมชาติใหม่ที่อยู่ที่ผิวชั้นนอก ดูแล้วนวลตาเพราะเป็นการสะสมตัว อันนี้ดูไม่ยากครับ เห็นพระแล้วเห็นว่าแห้ง มีผิวนวลๆคลุม พอส่องผิวแล้วเห็นความฉ่ำที่คลุมความแห้งอยู่เป็นชั้นนอก เห็นเป็นความหนึกนุ่มนวลตาครับ เพื่อนๆมาเช็คความเหี่ยวกันต่อนะครับ ทั้งการสร้างแบบโบราณ ทั้งการผ่านอายุ การเสื่อมสภาพย่อยสลายตัวของเนื้อพระและมวลสารที่เป็นไปตามอายุแล้ว เพื่อนๆส่องหาความเหี่ยวเป็นลอนคลื่นละเอียดละเอียดยิบยิบกันครับ พระเก่าเราไม่เอาเนื้อตึงๆพิมพ์คมๆ เนื้อพระเก่าต้องมีการเปลี่ยนสภาพตึงไปหมดไม่ได้ครับ ถ้าพระสวยพิมพ์ชัดได้แต่ไม่เอาคม พระต้องมีชั้นผิวนะครับ เวลาเพื่อนๆเช็คผิวยกพระขึ้นส่องแนวระนาบ ส่องแนวนอนให้แสงกระทบกับผิวครับ แล้วก็หาความเหี่ยวความฟูที่คลุมเนื้อพระเอาไว้ อีกนิดนึงนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเทคนิคที่สี่มีนาใช้ส่วนตัวแบบบนความรู้สึกในการพิจารณาพระเก่าก็คือด้วยการสร้างแบบยุคโบราณรวมถึงการเสื่อมสภาพ เวลาที่เพื่อนๆถือองค์พระแล้วพระเก่าเราจะรู้สึกว่าเบากว่าจากสภาพที่เห็นภายนอก เพราะความชื้นในเนื้อระเหยออกไปเยอะ มวลเนื้อด้านในก็ออกมาสะสมหรืองอกอยู่ด้านนอก ตามหลักการแล้วเนื้อพระเก่าจึงควรจะฟูไม่แน่นไม่ตึงไม่คมแต่จุดนี้ขึ้นอยู่กับความรู้สึกจากการสัมผัสครับ เปรียบเทียบค่าในใจ วัดค่าออกมาไม่ได้ ใช้พิจารณาพระของคนอื่นได้ดี แต่พระของตัวเองมักจะมีอคติตีเข้าข้างตัวเองไม่ค่อยได้ครับ สุดท้ายเรามาเช็คจุดที่สำคัญที่สุดคือความหลากหลายกันครับ เมื่อเช็คทุกข้อผ่านแล้วสุดท้ายเราจะหาการสะสมตัวตลอดช่วงอายุที่อยู่บนองค์พระกัน โดยการหาความหลากหลายนั่นเองครับ หลักการก็คือเมื่อองค์พระเกิดชั้นผิว และผิวคือเท่ากับการสะสมตัวมาแล้วประมาณ สองร้อย ปีตลอดช่วงอายุที่อยู่บนองค์พระ แน่นอนว่าจะต้องมีธรรมชาติหลากหลาย ตั้งแต่ใหม่เก่าเก่ามากจนถึงเก่ามากๆมากๆทับซ้อนอยู่ร่วมกันถูกไหมครับเก่าแห้งใหม่ช่ำเก่าเข้มใหม่อ่อน เก่าหนาใหม่ก็บางกว่า สมมุติถ้านับว่าหนึ่งวัน มีเช้ากลางวันเย็นกลางคืน ก็จะเท่ากับหนึ่งรอบ พระกรุวัดพลับทุกองค์จะมี เจ็ดหมื่น กว่ารอบที่เกิดออกซิเดชันสะสมตัวครับ เพื่อนๆที่ฟังมาบ่อยๆน่าจะพอจำกันได้แล้วนะครับ หาความเข้มอ่อนสูงต่ำและหนาบางที่ไล่ระดับอยู่ร่วมกันแม้แต่ในจุดเล็กๆให้เจอครับ เวลาเพื่อนๆเช็คพระธรรมชาติต่างๆสามารถปรับเปลี่ยนตามสภาพการอยู่และการเก็บได้เช่นพระใช้ความแห้งหายไปได้แต่ความสึกกร่อนก็จะมาแทน หรือพระล้างทำความสะอาดถ้าไม่ได้ล้างจนผิวเสียไปหมด การเสื่อมสภาพย่อยสลายตัวก็ยังต้องเห็นได้ แต่ทั้งหมดแล้วความหลากหลายจะเป็นสิ่งที่ต้องคงอยู่ครับ ทั้งจากการเปลี่ยนสภาพของผิวพระเอง หรือจากคราบกรุคราบหิ้งที่อยู่บนผิวก็ต้องมีใหม่ทับเก่าเป็นสิบเป็นร้อยปีที่อยู่ร่วมกันอยู่ดีนะครับ พระแท้ไม่ได้มีแค่ที่เขากำหนดให้นิยม และอย่าลืมนะครับ สิ่งที่เชื่อกันมาว่าเป็นความจริง อาจเป็นแค่เพียงสิ่งที่ถูกทำให้เชื่อก็เป็นได้ครับ คลินิกพระเครื่องสี่มีนายินดีต้อนรับทุกๆคน แวะมาพูดคุยเช็คพระในมือไปด้วยกัน เช็คการสร้างที่ต้องเป็นไปตามยุค เช็คธรรมชาติที่ต้องเป็นไปตามอายุ ไม่มีเขี่ยเขี่ยแล้วผิดเนื้อผิดพิมพ์ ไม่มีลงเตรียมล็อกสเปคครับ ที่ผ่านมามีพระเก่าดีๆประวัติชัดๆ ถูกตีเก๊ไม่สากลมาเช็คเยอะมากๆ ช่วยให้ผู้ครอบครองได้ภูมิใจ และเก็บรักษาพระเครื่องให้คนรุ่นต่อไปอย่างเข้าใจครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากแบ่งปันความรู้เป็นธรรมทาน สร้างสังคมพระเครื่องน่ารักน่ารักของพวกเรากันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมทุกกำลังใจทุกข้อความและทุกการสนับสนุนที่มอบให้กันมาตลอดครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ พระแท้อาจจะไม่ได้หายากเท่าพระแพง แล้วไว้พบกันใหม่ สุขกายสุขใจครับ